อืม โอ๊ย เห็ดกอแดงพี่น้อง ฝนตกมื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่แฮงแฮง นี่จ้าเห็ดกอแดงสองดอก เห็ดกอแดงพี่น้อง โอ้บักเหมาหลวงพี่น้องพุ่นน่ะ เหมาหลวงบักเหมาแนวใหญ่ๆนะจ้ะนี่ มันทันได้สุก เก็บไปตำส้ม เหมาหลวงบักเหมาใหญ่ ตำส้มแซ่บแซ่บสมปิดเลยแกมีแหง ทายแต่มือดอกเออเจ๊บ่าวเหมาหลวง สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวหม่องพาพี่น้องเขาโคเขาป้าขืนเขามาหาเห็ดเด้อจ้า ว่าสิหมานบ่ไปลุ้นนำสาวหม่องเด้อก่อนสิไปรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ สาวหม่องนำเด้อพี่น้อง ป้าไปลุ้นนำกันจ้าสิหมานบ่มื้อนี้ มากันหลายคนพี่น้อง มากับซุ้มพี่ซุ้มน้อง พาขึ้นเขามื้อนี้ โอ้ เห็ดหาดเหลียงพี่น้องสิได้บ่นอบ่เอาดอกจ้าให้มันเป็นเสียต่อไปเอา เห็ดกอพี่น้องเห็ดกอแต่มันบ่สีแดงจ้ะนี่ เห็ดหน้ามอมพี่น้อง โอ้ เห็ดหน้ามอมแมงกิน ฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี่จ้ะ สาวหม่องนอนอยู่กระท่อมทงนาฝนตกว่าสั่น ทั้งฟ้าทั้งฝนพี่น้องลมก็แห้งแห้ง นี่จ้ะ หอยบงกินแข็งอยู่จ้ะเอาได้อยู่พี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องก็บ่ได้มาเขาดนแล้วเนาะเพราะว่าเห็ดก็ออกได้ สองสามมือแล้วจ้ะนี่ ฝนตกใส่เป็นสีแล้วพี่น้องแต่ว่าก็แข็ง นี่ แข็งอยู่จ้ะแต่ว่าเบิ่งคือจังดอกสูแต่ว่าแข็งแข็งนะพี่น้องเห็ดภูเขาภูเขาไฟจ้ะนี่ เห็ดผึ่งขจรขาน้อยพี่น้อง เห็ดก้อเห็ดหยังไปจั่งซั้นแล้วเขาเอานี่พี่น้อง เห็ดหน้าแดงจ้า โอ้สูแล้วพี่น้อง อืม เอาเห็ดมันปูก่อนพี่น้องดอกใหญ่ดิ เห็ดมันปู เห็ดแป้งจ้า
คือว่ามันดอกไม้แซ่บคือหยัง
อุ้ยบ่ดอกน้อยเด้อเนี่ยดอกใหญ่เติบอยู่นี่ พูนน่ะ ดอกใหญ่งามอยู่พี่น้องพูนน่ะเห็ดมันปู
ข้างหลัง
โอ้สูแล้วพี่น้องเห็ดเผิงขจร อืม เห็ดหน้ามอม เห็ดหน้ามอมพี่น้องนี่ ฝนตกใส่มันซุ่มจ้ะ ใต้โขดหินเนี่ยเห็นดอกเดียว โอ้หักหักหักอยู่ใต้ก้อนหิน อืม โอ้บ่แม่นเห็ดหน้าหมอมพี่น้องเห็ดหน้าแหล่ นี่เห็ดหน้าแหล่ว่าแม่นเห็ดหน้าหอม <laughs> เห็ดอันนั้นพี่น้องเห็ดทานเลียดหรือว่าอีกชื่อนึงเห็นคนแถวนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดหลังอึ่ง มันมึนๆนะจ๊ะ เห็ดทานเลียด อืม นี่จ้ะดอกใหญ่บ่งามดอกพี่น้องฝนตกใส่เบิดคืนฝนโอ้ฟ้าขาดเลยจ้ะเมื่อคืนนี่ เห็ดดังงัวพี่น้อง อืมเห็ดแป้ง ลำธารหน่อยๆพี่น้องน้ำไหลลงเขา หากินเหมาะ โอ้ยหยาดบงขี้กือก่อนพี่น้อง ได้แต่ดอกเก่าจ้ะ เห็ดออกข้างทางพี่น้อง <laughs> วังหัน เห็ดมันปูพี่น้องนี่ เห็ดมันปูดอกใหญ่ๆ นี่จ้ะเห็ดมันปูดอกใหญ่ๆพี่น้อง อืม โอ้ย เห็ดน้ำหมากแต่ว่าอัน มีมดพี่น้อง มดคัน นี่มดคันหลายหลายจ้ะ เห็ดแปงพี่น้อง เห็ดแปงยุ่มหนึ่ง โอ้ยพี่น้องอยู่ในป่าหกพุ่นน่ะ เห็ดหน้างัวหรือว่าเห็ดกระดังงัวใหญ่ นี่จ้า คุณนะพี่น้องแข็งอยู่เด้อจ้ากินได้อยู่ฝนมันตกใส่อะไรเป็นจังซี่นี่พี่น้องเห็ดกระดังงัวจ้า เห็ดกอพี่น้อง เห็ดหลังอึ้งพี่น้องนี่ เห็ดชนิดนี้ก็แซ่บจ้าแกงหวานยำกุดกุดดี นี่ หืม เห็ดอิหยังนี่ โอ้ยเห็ดหน้ามอม นี่จ้า พอได้เก็บอยู่จ้าพี่น้อง เห็ดกอพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดกออีกแล้ว นี่จ้าเห็ดกอแดง อืมเห็ดนาแดงอีกดอกนึงพี่น้องนี่ งามๆเลยจ้า พี่น้องเห็นอีกแล้วจ้า <laughs> ม้วนม้วน ดอกกำลังงามเลยจ้าเห็ดนาแดง
นี่ดอกนึง ไกลกัน มันใหญ่ถอด
เห็ดแปงพี่น้องเห็ดแปงใหญ่ โอ้ยนี่เห็ดอันหนามอม ดอกงามๆเลยจ้า โอ้ยเห็ดแปงพี่น้องเอ้ยมาอยู่ในป่าเพกเพีย โอ้ยหนามคุณน่ะหนามหลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม เห็ดนาแลพี่น้องนี่ นี่พี่น้องกะพอได้แกงอยู่จ้า เพราะว่ามาช่วงเห็ดจีไว้แล้ว ก็ได้เห็ดกอแดงนี่พี่น้อง เห็ดกอแดง เห็ด เห็ดหลากหลาย เห็ดน้ำหมาก เห็ดแปงเนาะ เป็นเห็ดภูเขา เป็นดินภูเขาไฟแล้วพี่น้อง แล้วก็เห็ดหน้ามอม นี่เห็ดหน้ามอมแบบนี้แล้วจ้า หวานอยู่แล้วจ้า ดอกจุ่มๆ นี่เนาะ เฮากะซ้ำนี้แล้วพี่น้อง สาวหม่องก็สิขอปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า